งานที่ดำเนินการในวันนี้หลังจากนั้นพระเดชพระคุณผู้เป็นประธานก็จะได้สัมโมทนียกถาและก็เข้าสู่พิธีการ ในส่วนของการบรรจุพระหทัยเบิกพระเนตรพระพุทธไสยาสน์สมปรารถนา เป็นลำดับต่อไป ในห้องนี้เมื่อทุกส่วนทุกฝ่ายพร้อมแล้ว ลำดับแรกขอเจริญพรเชิญท่านสมาชิกผู้แทนราษฎรท่านพระกวัฒน์ศรีสุรพล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 5 ขอนแก่นเป็นผู้แทนพุทธศาสนิกชนจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอเจริญพรเชิญ ผู้แทนจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเจริญพรทุกท่านประนมมือ เชิญชวนทุกคนทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกัน อะระ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อาราธนาศีลห้าโดยพร้อมเพรียงกัน
มะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสระเนนะสหะ ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสระเนนะสหะ ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสหะ ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสมิจฉาจารามเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมตยะมัจจะปมาทฐานังเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติสีเลนะโภคสัมปทานสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสธะเย
พิธีการบรรจุผ้าไทย พระพุทธไสยาสน์สมปรารถนาในวันนี้ ลำดับแรกขอเจริญพรเชิญท่าน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ภาควัฒน์ศรีสุรพล ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรขอนแก่นเขต 5 ถวายสักการะพระเดชพระคุณหลวงพ่อขอเจริญพรเชิญ
พิธีการหลายไป
และท่านที่สองขอเจริญพรเชิญท่านชัชวาล ก้านจักรท่านนายอำเภอภูเวียง ผู้แทนพุทธศาสนิกชนเข้าถวายสักการะพระเดชพระคุณขอเจริญพรเชิญ ลำดับต่อไป ขอเจริญพรเชิญผู้แทนเข้าถวายสักการะหลวงพ่อพระพุทธไสยาสน์สมปรารถนา ซึ่งมีจำนวน ดังต่อไปนี้ ท่านแรกขอเจริญพรเชิญคุณโยมศรีสะอาดจุฑากิษดาและคุณโยมรัตนาจุฑากิษดาเข้าถวายพวงมาลัย น้อมสักการะพระพุทธไสยาสน์สมปรารถนาขอเจริญพรเชิญ พุทธศักราช 2547 จนถึงปัจจุบันมิได้ขาดทางวัดก็ถือว่าท่านเป็นกำลังหลักในการสนับสนุนพระพุทธศาสนาอย่างยิ่งขออนุโมทนา ชุดที่สองขอเจริญพรเชิญท่านอาจารย์มงคลล่าหาผู้ดูแลสถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา 31 วัดศรีจันทร์พร้อมด้วยท่าน อาจารย์สายันคมขำท่านผู้ดูแลหลักสูตรศึกษาสมาธิ ครูสมาธิในเรือนจำจังหวัดขอนแก่นขอเจริญพรเชิญครับ
โอ้คักกว่านะ มีปัญหา อยู่เพื่อ
ทั้งสองท่านก็ถือว่าเป็น ผู้ สนับสนุนให้เกิด คุณงามความดีอย่างยิ่งในนามของสถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา 31 ต่อมาขอเจริญพรเชิญท่านภาวดีแสงสอน ผู้แทนของศูนย์ปฏิบัติธรรมภูโพขอเจริญพรเชิญ
ลงใน YouTube นะชัดกว่านั้น
ต่อมาขอเจริญพรเชิญคุณโยมสุภาพรอุดมทรัพย์พงศ์ คุณแม่ประยุนละมุนมร คุณหยุ่นแก้วล่าขอเจริญพรเชิญ มีคุณแม่สุภาพรอุดมทรัพย์พงศ์คุณแม่ประยุนละมุนมรและคุณแม่ยุ่นแก้วล่า นะครับขอเจริญพรเชิญ ต่อมาขอเจริญพรเชิญ พันตำรวจเอกสผอ.ภูเวียงพร้อมด้วยท่านชัชวาลก้านจักรท่านนายอำเภอภูเวียงขอเจริญพรเชิญทั้งสองท่านเลยนะครับ
ก็มาจะพอ เอากับผักเลยผักไป
อีกพวงหนึ่งครับ ท่านสุดท้ายขอเจริญพรเชิญท่านภควัตศรีสุรพลท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรขอนแก่นเขต 5 ถวายสักการะหลวงพ่อพระพุทธไสยาสน์สมปรารถนาขอเจริญพรเชิญ
เขาเจ้าแต่งตัวมาอย่างงาม อันปิดจะใส่แนวปิดหน้า
ลำดับต่อไปขอเจริญพรเชิญท่านอาจารย์จุรีรัตน์จุฑากฤษดาผู้แทนพุทธศาสนิกชนได้กล่าวรายงานอ่านประวัติวัดสันติวนารามต่อพระเดชพระคุณผู้เป็นประธานขอเจริญพรเชิญ
ไปอ่านอยู่ไสล่ะ บ่นะ แต่ก็มีสแตมป์แต่เขา
กราบนมัสการพระเดชพระคุณพระธรรมดิลก ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 9 ธรรมยุต พระเถรานุเถระทุกรูป กราบเรียนท่าน ชัชวาล ก้านจักรในอำเภอภูเวียง ประธานในพิธีที่เคารพและท่านแขกผู้มีเกียรติที่เดินทางมาร่วมงานในวันนี้ ดิฉันนางสาวจุรีรัตน์จุฑากฤษดา ข้าราชการบำนาญ โรงเรียนขามแก่นนคร ในนามคณะกรรมการจัดงาน ข้าราชการพ่อค้าประชาชน ชาวอำเภอภูเวียง มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านได้ให้เกียรติเดินทางมาร่วม ในงานพิธีเบิกพระเนตร บรรจุพระหฤทัยพระพุทธไสยาสน์ดิฉันขออนุญาตนำเรียนประวัติ วัดสันติวนารามพอสังเขปดังนี้ เดิมทีสถานที่ก่อสร้าง วัดแห่งนี้มีสภาพเป็นป่าดินดอนหัวไร่ปลายนา มีความอุดมสมบูรณ์ทางป่าธรรมชาติ มีแหล่งน้ำได้พึ่งพาอาศัยจากความอุดมสมบูรณ์ธรรมชาติทำให้มีพระธุดงค์สายกรรมฐานได้แวะเวียนมาปักกลดปฏิบัติธรรมเป็นประจำ เมื่อปีพุทธศักราช 2513 ชาวบ้านได้ออกมาตั้งบ้านเรือนอยู่ตามหัวไร่ปลายนา เป็นจำนวนมากขึ้น จึงมีการตั้งเป็นสำนักสงฆ์ขึ้น โดยมีนางหลอยมณีพงศ์ ได้มีจิตศรัทธา ถวายที่ดินสร้างวัด บนเนื้อที่ 18 ไร่ 3 งาน 125 ตารางวา ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช 2539 ได้ดำเนินการขออนุญาตสร้างวัด เมื่อปีพุทธศักราช 2542 จึงได้รับอนุมัติตั้งวัดจากกระทรวงศึกษาธิการ โดยใช้นามว่าวัดสันติวนาราม ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช 2549 ได้มา สภาพปัจจุบันมีเสนาสนะอุโบสถหนึ่งหลัง พระเจดีย์แก้วจุฬามณีเจดีย์หนึ่งองค์ ศาลาการเปรียญหนึ่งหลัง กุฏิสงฆ์8หลัง โรงครัวหนึ่งหลัง เมรุหนึ่งหลัง ศาลาคู่เมรุหนึ่งหลัง และห้องน้ำจำนวน 30 ห้อง มีพระสงฆ์จำพรรษาจำนวน 7 รูป ปัจจุบันมีพระครูสันติธรรมคุณากร ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาส ได้นำคณะอุบาสกอุบาสิกา ชาวบ้านโคกสง่า และชาวจังหวัดขอนแก่น ได้มีมติในการดำเนินการก่อสร้างองค์พระพุทธไสยาสน์ปางเสวยสุข โดยเริ่มพิธีวางศิลาฤกษ์การก่อสร้างตั้งแต่วันเสาร์ที่ 13 กรกฎาคม 2562 และได้เริ่มปั้นองค์พระพุทธไสยาสน์ปางเสวยสุขในวันที่ 9 สิงหาคม 2563 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ 1. เพื่อเป็นสถานที่เคารพสักการะของพุทธศาสนิกชน 2. เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านศาสนา ศิลปะวัฒนธรรม 3. เพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจให้กับพุทธศาสนิกชนผู้มาแสวงบุญ 4. เพื่อเป็นสัญลักษณ์และเพื่อเป็นเครื่องเตือนสติให้พุทธศาสนิกชนในการประกอบคุณงามความดี บัดนี้การดำเนินการก่อสร้างองค์พระพุทธไสยาสน์ปางเสวยสุขได้สำเร็จลงด้วยความราบรื่น โดยอาศัยพลังศรัทธาจากพุทธศาสนิกชนร่วมกันบริจาคสมทบทุนก่อสร้าง เพื่อให้องค์พระสมบูรณ์แบบตามพุทธประเพณีและเป็นสิริมงคล จึงขอกราบนิมนต์พระเดชพระคุณพระธรรมดิลกที่ปรึกษาเจ้า คณะภาค 9 ธรรมยุตได้เมตตาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในการประกอบพิธีเจิมจักษุแก้วเบิกพระเนตรบรรจุพระหฤทัยในองค์พระพุทธไสยาสน์ปางเสวยสุขเป็นลำดับต่อไปกราบนิมนต์เจ้าค่ะ
ใน พิธีต่อไปเป็นพิธีการ เจิม พระเนตรและก็พระหทัยซึ่ง วันนี้ขอนำเรียนพระเดชพระคุณผู้เป็นประธานพร้อมกับแขกผู้มีเกียรติทราบดังนี้ว่า หลวงพ่อพระครูประสาทศาสนกิจจะเป็นผู้เจิมพระหทัย พระเดชพระคุณหลวงพ่อจะเป็นผู้เจิมดวงพระเนตรปิดทองแล้วก็โปรยดอกไม้ พรมน้ำพระพุทธมนต์ และหลังจากนั้น ในส่วนของ คณะสงฆ์ในโอกาสที่พระเดชพระคุณกำลังปิดทองนั้นจะได้สวดสังฆปีติหรือว่าเจริญชัยมงคลคาถา ญาติโยมประนมมือ นิมนต์คณะสงฆ์ทั้งนั้นเจริญชัยมงคลคาถาครับ ยันโต โพธิยาโมเลสังกยานัง นันทิวันทโนเอวังตวังวิชโยโห อิชยาสุชยมังคะเลอปลาจิต ปันลังเก สีเสปทวิโป อภิเส เก สัมภพุทธานังอังคัมปันโตปโมทันติสุนังกันตังสุมังคลัง ทังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุจินทังพระมจาริสุปทา
เจนัง
กายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทา
จินัง
มโนกรรมังปเนเทเตปทากินังปทา
จินัง
นิกันตวานลพันตันเทปทากิเนชยันโต
โม ติย
โมเลสังกยานังนันเทวันโนเอวังตวังวิชโยโห อิชยาสุชยมังคะเลอปรา
จิต
ปันลังเกสีเส
กันตวิโป ภเร
อภิเส เก สัมภพุทธานังอังคัมปัน
โตมโมกันติจนังก
ตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุนติตังสุเยนทังพระมจาริสุ
ปนัง
กินังกายกรรมังวาจากรรมังปทัง
เจนัง
ปทังเยนังมโนกรรมังปณิเทนเตปทัง
เจนัง
ปทังเยนานิกันตวานลพันตันเท ปันทังเยเน หลังจากที่หลวงปู่พระครูประสาทศาสนกิจได้ เจิมผ้าไทยพรมน้ำพุทธมนต์แล้ว ลำดับนั้นก็จะขอเจริญพรเชิญท่านสสภควัตศรีสุรพลท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรขอนแก่นเขต 5 ท่าน ชัชวาลก้านจากท่านนายอำเภอภูเวียงพร้อมด้วยท่านสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดวิภาเรืองประเสริฐกุลท่านสส ท่านสจเขตภูเวียงทั้งสามท่านได้ อัญเชิญไปพร้อมแขกผู้มีเกียรติ ที่อยู่ในบริเวณ ที่ได้จัดเตรียมไว้จะได้ยสภควัตศรีสุรพล ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรขอนแก่นเขต 5 ท่านสมาชิกสภาจังหวัดท่าน วิภาเรืองประเสริฐกุล พร้อมด้วยท่านชัชวาลก้านจากท่านนายอำเภอภูเวียงทั้งสามท่าน ได้อัญเชิญผ้าไทยแล้วก็พระเนตร ขึ้นด้านบนที่จะไป บรรจุขอเจริญพรเชิญ ท่านประธานสภาวัฒนธรรมก็สามารถติดตามมาด้วยนะครับ ท่านพันตำรวจเอก ไพโรจน์ไตรธรรมท่านผู้กำกับก็เจริญพรเชิญนะครับ ท่านอีกท่านหนึ่ง